สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แม่น้องเรก็ มี หนังหมูนะคะเนี่ยนะคะ ก็เดี๋ยวแม่น้องเรจะ ลองเอาแบบหนังหมูแบบนี้นะคะ มาลงหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวสักพักแม่น้องเรก็จะ ปรุงนะคะ ก็คือใส่รสดีอะไรต่างๆนะคะนี่นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวลองดูแบบนี้นะคะว่า จะน่าทานแล้วก็ทานได้ไหมนะคะว่ามันนะคะ เนี่ยนะคะ ตอนนี้แม่น้องเรก็ต้มน้ำมาสักพักนะคะ แม่น้องเรก็จะเอาหมูนะคะ ลงไป ลวกไว้ก่อนนะคะเนี่ยนะคะ ใส่เกลือลงไปนะคะ ตอนนี้ตอนนี้มีลมเยอะนะคะ ก็แม่น้องมันเดือดมาสักพักแล้วนะคะ ก็เดี๋ยว เอาลงไปเลยนะคะ นะคะ ก็ นี่นะคะ แม่น้องเรก็ต้มมาสักพักนะคะ ก็ วันนี้ด้านนอกก็คือวันนี้ลมแรงมากๆอีกวันนะคะ ก็ พอแม่น้องเรต้มแบบนี้ก็แก๊ส <laughs> ไฟก็ไม่ ไม่ไม่นิ่งนะคะ ก็ทำให้เดือดช้าสักหน่อยนะคะ นี่นะคะ ก็เดือดแล้วค่ะ แต่ว่าเดือดเบาๆอ่ะเนาะ อะไรเด้อ ว่าไงคะ นะคะ ตอนนี้ก็เดือดประมาณนี้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวสักพักแม่น้องเรก็จะตักออกเลยนะคะ เนี่ยนะคะ แล้วแม่น้องเรก็เนี่ยนะคะ ก็จะแบ่ง ใส่ น้ำส้มสายชูนิดหน่อยนะคะ แม่น้องเรก็แค่จะลูบๆด้านนอกเฉยๆนะคะ นิดหน่อยนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ นี่นะคะ ก็แม่น้องเรก็ลูบ นิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่ได้ใส่เยอะนะคะ ก็บางทีก็เด็กทานด้วยเนาะ นี่นะคะ ก็เป็นที่แม่น้องเรบั้งก่อนจะนำไปต้มเมื่อกี้นะคะ นะคะ ก็นิดๆหน่อยๆนะคะ ก็หลังจากนั้นนะคะ แม่ Nong Wray ไม่ได้นำไปผึ่งแดดนะคะ เราก็จะทำต่อเนื่องกันเลยนะคะ เนี่ยนะคะ ใส่รสดีลงไปนะคะ จากนั้นก็ใส่ซอสฝาเขียวนะคะ นิดหน่อยนะคะ แม่ Nong Wray ไม่ได้เน้นปรุงแบบ ให้นัวนะคะ ก็ปรุงธรรมดา นิดหน่อยๆนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ จะเป็นหมูตัวนี้ก็จะเป็นหมูที่แม่ Nong Wray เคยซื้อมาตอนที่ พี่ๆเขาทำเป็นขายพูดนะคะ ก็คือเป็นหมูแบบ หมูหมูป่ากึ่งหมูบ้านนะคะ หมูบ้านเนาะกึ่งๆนะคะ คือเมื่อก่อนก็เป็นหมูป่าแล้วก็เหมือนเอามาเลี้ยงในบ้านก็เป็นแบบเหมือนครึ่งๆนะคะ เนี่ยนะคะ ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวแม่ Nong Wray นำไปใส่หม้อทอดไร้น้ำมันเลยนะคะ เนี่ยนะคะ หลังจากที่แม่ Nong Wray ใส่หมูลงไปแบบนี้แล้วนะคะ ก็นำลง เข้าเครื่องเลยนะคะ แม่ Nong Wray จะตั้งไปที่ อุณหภูมิ เดี๋ยวนะคะ ไปที่ หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ แล้วก็สักประมาณ สิบสามนาทีนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวมารอดูกันนะคะ ว่าตอนกลับด้านจะเป็นยังไงนะคะ เนี่ยนะคะ ตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าได้ประมาณไหนนะคะ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวแม่ Nong Wray กลับด้านนะคะ แล้วก็จะตั้งอีกแค่ประมาณสักห้านาทีนะคะ นี่นะคะ หลังจากกลับด้านนะคะ ก็แม่ Nong Wray จะเอาเข้าไปอีกรอบนะคะ ก็สักห้านาทีนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปใส่จานก่อนนะคะ นี่นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ ไม่ว่าเราจะทานแบบนี้กับข้าวหรือว่าจะนำไปเป็นกะเพราหรือว่าผัดผักบุ้งเป็นผัดผักบุ้งเช่นกันนะคะ นี่นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ แม่น้องเรต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ